อาราธนา พระพุทธเจ้าสู่เมืองสาวัตถี ย่ำสนธยาฝูงนกกา สกุณาน้อยใหญ่โผผินบินกับรวงรัง ผู้คนกลับบ้านเรือนเติมความรัก ความอบอุ่นจากครอบครัว อันเป็นวิสัย ปกติ โลกียชน เหน็ดเหนื่อยจากงานการทั้งหลาย กลับบ้านได้เห็นหน้าเจ้าลูกน้อยเมียรัก จึงอบอวลไปด้วยกลิ่นไอแห่งเสียงสนทนา ปาใสดังตามบ้านเรือน กินควันไฟหุงหาอาหาร คะเขากับเสียงดนตรีบรรเลง ต่างยินดีกับความสุขในชีวิต ล่วงเลยปฐมยาม มัชฌิมยาม เข้าสู่ห้วงปัจฉิม ยาม ผู้คนยังหลับไหลพักผ่อน หลับนอนคลายความเมื่อยล้า หญิงสาวเริ่มขยับกายพับผ้าห่ม จักเก็บที่หลับที่นอน ปลูกเพื่อนข้างข้า เสียงบอกเวลาให้เร่งรับความสดชื่นในเช้าวันใหม่ เริ่มอีกครา เอกอีเอกเอก เสียงไก่โกงคอขันพึบพับพึบพับ รับเสียงตีปีก้องกังวานไปทั่วบ้านเรือน เสียงระฆังแห่งชีวิต เริ่มต้นอีกคราหนึ่ง แสงตะเกียงแสงเทียนวับวับแวมแวม เริ่มมองเห็น ประกายไปทั่วเมืองราชคฤห์ ผู้คนเริ่มงัวเงียตื่นตามเสียงไก่ขัน เสียงนกน้อยบินออกหากิน จะมีผู้ใดมีสติแจ่มใส มีใบหน้าอันเอิบอิ่มปลื้มใจในกิจสำคัญของวันนี้ เช่นอนาถบิณฑิกะเศรษฐีอีกเล่า บุญยรัคนาเทวีน้องรักเอ๋ย วันนี้พวกเราทั้งหมดทุกคน จะได้พร้อมเพียงกันประกอบบุญ เจ้าเร่งพวกบุตรธิดาตระเตรียมให้พร้อม เราจะได้ไปทูลอาราธนาพระพุทธเจ้า และพระสงฆ์มาฉันภัตตาหาร บุญยรัคนาเทวี เจ้าค่ะ ไม่เพียงเด็กๆตื่นเต้น ทั้งบริวารของเราไม่ต่างกัน ล้วนยินดีปรีดาในกิจของสามียิ่งนัก อนาถบิณฑิกะเศรษฐี ดีแล้วไปเถิดน้องรัก อนาถบิณฑิกะเศรษฐี สั่งการให้ตระเตรียมดอกไม้ของหอม กำชับให้การะบูตตัวตรา สถานที่ให้เรียบร้อย ภรรยาและธิดาทั้งสาม แยกกันไปดูแลจัดทำอาหาร ของขบเคี้ยว ของฉันอันปราณีต เป็นเวลาเดียวกัน ครอบครัวราชคหกเศรษฐีมาถึง ท่านพี่ราชคหก มาถึงแต่เช้าเลยขอรับ เสียงทักทายพี่เขยเมื่อผ่านซุ้มประตูเรือนรับรองมาถึง นี่อนาถบิณฑิกะเศรษฐี ถ้าเราไม่มาจะพลาดโอกาสอันงาม ที่จะได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า และพระสงฆ์สาวก เรา มาร่วมอนุโมทนาบุญด้วย ส่วนผู้หญิง ก็แยกย้ายไปช่วยน้องบุญยรัคนาเทวี ด้านโน้นแล้ว อนาถบิณฑิกะเศรษฐี ขอขอบคุณท่านยิ่ง ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราได้ทำบุญครั้งนี้ ราชคหกเศรษฐี มิเป็นไรดอกเราเป็นครอบครัวเดียวกัน เรามีแต่ความยินดีในบุญของน้องท่าน แต่วันนี้ ยกให้ท่านเป็นเจ้าภาพจัดงานบุญให้ดีเถิด เพียงวันเดียวท่านกับเนรมิตเรือนรับรองให้คล้ายราชอุทยาน ช่างน่าอัศจรรย์ ราชคหกเศรษฐีกล่าวชม เพราะเมื่อวานเสร็จงานบุญเลี้ยงพระที่เรือนของตนแล้ว ยังไม่ได้มาเรือนที่พักของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี พอมาถึงแล้วเกิดทัศนียภาพอันวิจิตร งดงามลาวนายมาลาการ มาเนรมิตให้ถนนคนเดิน ธรรมดากลายเป็นอุทยานอันตการไปได้อย่างพิศวง เห็นถนนทางเดินล้วนสะอาดสะอ้าน ปราศจากเศษอิฐกรวดหินดินทราย สองฝากดารดาษไปด้วยแปลงดอกไม้ ยิ่งตกแต่งสถานที่ให้เหมือนสวงสวรรค์ก็มิปาน อนาถบิณฑิกะเศรษฐี นั่นเป็นความคิดของเด็กๆเจ้าการะกับน้องๆเขานะท่านพี่ ราชคหกเศรษฐีเราถึงรู้ว่า วัยเยาว์นั้นช่างมีความคิดวิจิตรงดงามยิ่งนัก ทั้งสองคนหัวเราะพร้อมกัน คล้ายสำนึกถึงวัยที่ล่วงเลยไปแล้ว กลับทดแทนด้วยความหนุ่มสาวของบุตรหลาน เป็นวงรอบของชีวิตที่เวียนมาให้เรียนรู้ ตลอดอายุ หากพิจารณาโดยแยบคายตามหลักแห่งไตรลักษณ์ ย่อมวนเวียนชาติ ชรามรณะ เช่นกัน จากเด็กสู่วัยรุ่นหนุ่มสาว เข้า วัยชรา สังขาราหม่นหมอง คืนสู่สามัญ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เป็นเช่นพระพุทธองค์ทรงตรัสไว้นั่นแล อนาถบิณฑิกะเศรษฐี ทุกคนต่างยินดีทุ่มเทให้กับการทำบุญครั้งนี้ขอรับ ราชคหกเศรษฐี ช่างน่ายินดียิ่งนัก เราชื่นชมพวกท่านทุกคน บริวารก็เข้มแข็ง พวกทหารที่เดินทางมาก็ช่วยงานโดยไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อย ท่านช่างเป็นผู้มีบารมีโดยแท้น้องเอ๋ย อนาถบิณฑิกะเศรษฐี ท่านพี่กล่าวชมมากไป ทั้งหมดล้วนมาจากต่างเมือง เมื่อมีโอกาสจะได้พบพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยิ่งเป็นเรื่องน่ายินดียิ่งนัก ทุกคนจึงพร้อมใจกันช่วยกิจนี้ขอรับ เสียงแว่วมาจากจูรสุภัทธา หลานไหว้ท่านลุง ราชคหกเศรษฐีจำเริญเถิดหลานรักมีอันใดหรือ จูรสุภัทธา ท่านพ่อ ท่านแม่ให้มาเรียนว่า ข้าวน้ำโภชนาอาหาร มธุรสอันประณีต สำหรับถวายพระสงฆ์และพระพุทธเจ้าเตรียมพร้อมแล้วเจ้าค่ะ อนาถบิณฑิกะเศรษฐี ขอบใจมากลูกรัก เจ้ากลับไปบอกให้แม่เจ้าและพี่น้อง ท่านราชองครักษ์ทั้งหลาย และทุกคนในครอบครัว เราจะออกเดินทางไปรับพระพุทธองค์และพระสงฆ์สาวก อ้อท่านพี่ข้าพระเจ้าจะไปอาราธนาพระสงฆ์ ท่านประสงค์ไปด้วยกันหรือไม่ขอรับ ราชคหกเศรษฐี เช่นนั้นจงไปเถิดเราจะอยู่ต้อนรับผู้มาเยือนท่านอื่นๆที่มาถึงเรือนรอท่านที่นี่ก็แล้วกัน บรรดาพ่อค้าประชาชน ที่ทำมาค้าขาย ร่วมกันอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเสนาอำมาตย์ในเมืองราชคฤห์ ต่างก็รู้จักย่อมมาร่วมงานบุญ เมื่อผู้พี่รับอาสา เป็นฝ่ายต้อนรับในเรือนรับรอง อนาถบิณฑิกาเศรษฐี จึงมุ่งหน้าไปสู่พระวิหาร ที่ประทับของพระพุทธเจ้า และพระสงฆ์สาวก เข้าไปถวายบังคมกราบทูลว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า บัดนี้ได้เวลาแล้ว ขอพระองค์และพระสงฆ์สาวกทั้งห้าร้อยรูป ได้โปรดเสด็จไปรับภัตตาหารณเรือนรับรองของหม่อมฉันด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้า พระพุทธองค์ผู้ทรงสงบเย็น ประทับนั่งบนพุทธอาสน์เหนือเหล่าสาวก ทรงรับทราบแล้ว มอบบาตรให้อนาถบิณฑิกะเศรษฐี อนาถบิณฑิกะเศรษฐี รับบาตรจากพระหัตถ์แล้วนำเสด็จไปยังเรือนรับรอง เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จถึง สถานที่อันจัดเตรียมไว้แล้ว ประทับนั่งบนอาสนะ ที่จัดเตรียมไว้ดีแล้ว บรรดาพระสงฆ์ ได้นั่งบนอาสนะลดลงมา อนาถบิณฑิกะเศรษฐี ได้ถวายภัตตาหารอันประณีตด้วยมือของตน พระพุทธองค์ทรงรับภัตตาหาร กระทำภัตกิจเสร็จแล้ว เมื่ออนาถบิณฑิกะเศรษฐี จะถวายภัตเพิ่ม ทรงห้ามภัตเป็นอาการว่าพอแล้ว สงบนิ่งอยู่ เมื่อพระพุทธองค์ และพระสงฆ์สาวก สงบนิ่งอยู่ กิริยาอาการ ทั้งการรับการเสวย การฉันของภิกษุสงฆ์ ล้วนอยู่ในอาการสงบสำรวม ยิ่งเพิ่มกระแสศรัทธา ให้กับเศรษฐีผู้คนในบริเวณพิธี ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอพระองค์พร้อมกับภิกษุสงฆ์ ทรงรับอาราธนา เพื่อไปอยู่จำพรรษาในเมืองสาวัตถีของข้าพระพุทธเจ้าด้วยเถิด พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรง รับคำอาราธนาของเศรษฐี ทรงทราบวาระจิต ของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ที่กราบทูลให้ไปจำพรรษาเมืองสาวัตถี แต่คหบดี วิตกเรื่องที่อยู่ของเหล่าพระสงฆ์จึงตรัสว่า ดูก่อนคหบดี พระตถาคตทั้งหลาย ย่อมยินดีในสุญญาคาร คือเรือนว่างอันเป็นเสนาสนะที่อยู่ห้าชนิด คือวิหารหนึ่ง เรือนมุงแถบเดียวหนึ่ง เรือนชั้นหนึ่ง เรือนโลน ปราสาทมีเรือนยอดหนึ่งถ้ำหนึ่ง อนาถบิณฑิกะเศรษฐีทราบแล้วพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเทศนาสอน ให้เศรษฐีเห็นแจ้ง ในการสมาทาน อาจหาร ร่าเริง ไปด้วยธรรมมีกถาแล้ว ทรงลุกจากอาสนะเสด็จกลับ พระวิหาร